สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Monday Night อเมริกันฟุตบอลนะครับ วันนี้ครับเป็นเกมระหว่างนิวยอร์กฟุตบอลไจแอนท์ครับเดินทางมาเยือน แทมปาเบย์แชมป์ซูเปอร์โบว์บัคคาเนียร์ครับวันนี้มีผมเอลดูเก้แล้วก็พี่เสือครับธนพลเสียงบาดใจซับการนนท์เป็นผู้บรรยายสวัสดีครับพี่เสือครับ
ครับ สวัสดีครับ
ดูฮะฤดูกาลนี้ บัคคาเนียร์เจอกับ safety ลึกนะครับหรือว่าเรียกว่า safety shell เนี่ย 55% นะครับหลุดเรียบร้อยครับ touchdown ครับ
โอ้โห ง่ายเหลือเกินครับเป็น
ครับ
wide receiver screen ง่ายๆครับ แล้วก็มีคำรอนเบรดบล็อกเปิดทางกอดวินก็พุ่งเข้า end zone เป็น touchdown ตั้งแต่ drive เปิดเกมเลยครับ
แล้วก็ ยิงเข้าไปครับ40 ลูกจาก41 ครั้งนะฮะที่เตะในระยะเนี่ยครับ
ลูกนี้ก็ไม่มีปัญหาครับ
ไม่มีปัญหาครับสักกับ อาจจะได้ touchdown ครับ play action นะครับ
ครับ
โจนส์ขว้างหยอดมารับได้ touchdown ครับโอ้โหแผนนี้
พี่เบิ้มมาเองครับ
โอ้โหพี่เบิ้มครับกลับมานะ <laughs> นี่โอ้โหซ้อมไว้แล้วครับเบรดเนี่ยไม่ต้องหลุดออกไปตรงที่มีตัวคุมปีกครับ โรโจครับโรโจเรียบร้อยครับ touchdown ครับ
อ้อมดีครับ
นี่ โอ้นี่ยิงหลายนัดเลยนะ
รัวเป็นชุดนะฮะ
ครับ จากเส้น5 หลานะครับ rush แค่3 คนนะครับวางเข้าไปเรียบร้อยครับโอ้โห เสร็จแล้วครับแบบนี้นะคุณนะถ้าคุณให้เอเวนส์เนี่ยหันหลังให้คุณได้นะ
จะไปให้แฟนไม่เอาดีกว่า
บอกว่าเนี่ยเทียบกับเบรดี้ในจังหวะแก้ไขปัญหาสถานการณ์นะบอกว่าเนี่ย quarterback เก่งๆเนี่ยเขาแก้แบบเนี้ย คือมันไม่ได้อะไรก็ เอาปลอดภัยไว้ก่อนใช่ไหม
อ้าว
อ้าวจะมีแถมนะ ลอเรนซ์อีกแล้วเนี่ย30 หลานะครับสักกับ มีเฉียงซ้ายนิดหนึ่งแต่ว่าก็เข้า บอกดูแลตัวเองดีๆนะจุ๊บจุ๊บ take care
ขอโทษนะทีมรับเราเล่นหนักไปหน่อยนะอะไรอย่างเงี้ย